ท่ามกลางสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีที่ยังเปราะบางที่สุดในรอบหลายปี กลับปรากฏความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญจากรัฐบาลชุดใหม่ของเกาหลีใต้ ที่อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์ของความขัดแย้งที่ยาวนานกว่าเจ็ดทศวรรษภายใต้การนำของประธานาธิบดีอีแจมยอง รัฐบาลโซลกำลังเดินหน้าศึกษามาตรการที่เป็นรูปธรรมหลายประการเพื่อละลายพฤติกรรมและฟื้นฟูความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนืออย่างจริงจัง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมโฆษกกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้แถลงว่าเกาหลีใต้กำลังศึกษามาตรการต่างๆเพื่อปรับปรุงและฟื้นฟูความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเกาหลีเหนือ เพื่อแก้ไขความบาดหมางอันยาวนานของทั้งสองประเทศ ที่แม้ว่าพวกเขาจะใช้ภาษาเดียวกันในการสื่อสารก็ตาม โดยอีแจมยองประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้เคยประกาศว่ารัฐบาลของเขามีความต้องการจะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือ แต่ว่าในขณะนี้ความตึงเครียดของสองประเทศอยู่ในระดับเลวร้ายที่สุดในรอบหลายปี ความริเริ่มนี้ไม่ใช่เพียงแค่การตอบสนองต่อสถานการณ์เฉพาะหน้าแต่เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ โดยหันหลังให้กับนโยบายกดดันและป้องปรามที่รัฐบาลชุดก่อนหน้ายึดถือ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วกลับยิ่งผลักให้สถานการณ์เลวร้ายลงสู่การเผชิญหน้าและการยั่วยุที่อันตราย ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีอีแจมยองได้สั่งระงับการกระจายเสียงผ่านลำโพงยักษ์ต่อต้านเกาหลีเหนือบริเวณชายแดนรวมไปถึงมีการสั่งให้กลุ่มนักเคลื่อนไหวที่ต่อต้านเกาหลีเหนือยุติการโปรยใบปลิวโจมตีผู้นำเกาหลีเหนือด้วย นอกจากนี้ประธานาธิบดีอีแจมยองยังกล่าวว่าเขาจะหารือกับเจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงเพื่อวางแผนเข้าสู่การเจรจากับเกาหลีเหนือ ซึ่งในทางเทคนิคแล้วถือว่ายังคงอยู่ในสภาวะสงครามกับเกาหลีใต้ ความเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นการฉีกกรอบนโยบายเดิมที่มุ่งเสนอแผนการริเริ่มที่กล้าหาญ ซึ่งผูกความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจมหาศาลไว้กับการปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่เปียงยางไม่เคยยอมรับคำแถลงการจากกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้ครั้งล่าสุด ยังเกิดขึ้นหลังจากสื่อท้องถิ่นรายงานว่า ทางการเกาหลีใต้กำลังพิจารณาอนุญาตให้มีการท่องเที่ยวแบบรายบุคคลไปยังเกาหลีเหนือได้ คูบยองซัมโฆษกของกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้ที่ดูแลกิจการระหว่างสองเกาหลีอธิบายว่าการท่องเที่ยวแบบรายบุคคลนั้นไม่ถือเป็นการละเมิดมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศต่อเกาหลีเหนือซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เกาหลีเหนือเพิ่งเปิดรีสอร์ทหรูริมชายหาดในเมืองวอนซานซึ่งเป็นโครงการสำคัญที่คิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือต้องการผลักดันเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่ข้อมูลจากบริษัททัวร์ที่ดำเนินการโดยการท่องเที่ยวแห่งชาติเกาหลีเหนือระบุว่าพื้นที่ท่องเที่ยวดังกล่าวยังไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในประเด็นดังกล่าวสื่อเกาหลีใต้ได้ตั้งคำถามไปถึงโฆษกกระทรวงรวมชาติเกาหลีใต้ ในที่สุดแล้วคนเกาหลีใต้จะสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวในรีสอร์ทหรูริมทะเลในเมืองวอนซานได้หรือไม่ โดยโฆษกกระทรวงรวมชาติเกาหลีใต้มองว่าเกาหลีเหนือจะต้องเปิดพื้นที่ดังกล่าวสู่โลกภายนอกก่อนเป็นอันดับแรก แต่ว่าในอดีตเกาหลีใต้เคยจัดทัวร์ท่องเที่ยวไปยังเขตภูเขาคึมกังของเกาหลีเหนือแต่ถูกสั่งระงับห้ามท่องเที่ยวไปเมื่อปี สองพันแปด หลังจากนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ถูกทหารเกาหลีเหนือยิงเสียชีวิต รัฐบาลของอีแจมยองตระหนักดีว่าการยึดติดกับเป้าหมายสูงสุดเพียงอย่างเดียวโดยไม่สร้างบันไดไปสู่จุดนั้นมีแต่จะนำไปสู่หนทางตัน ดังนั้นทิศทางใหม่จึงมุ่งไปที่การทูตเชิงปฏิบัติที่เน้นการสร้างผลประโยชน์ร่วมกันที่จับต้องได้ และการแยกประเด็นด้านมนุษยธรรมและความร่วมมือทางเศรษฐกิจบางส่วนออกจากการเมืองเรื่องนิวเคลียร์ในระยะเริ่มต้น เพื่อสร้างความไว้วางใจและเปิดประตูสู่การเจรจาที่แท้จริง มาตรการแรกสุดที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาคือการรื้อฟื้นความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมอย่างไม่มีเงื่อนไข ทางด้านอาหารและยา ซึ่งเปรียบเสมือนการส่งสารเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังว่าโซลมองชาวเกาหลีเหนือในฐานะเพื่อนร่วมชาติพันธุ์ และพร้อมที่จะช่วยเหลือในยามยากลำบาก โดยไม่นำเรื่องการเมืองมาเป็นกำแพงขวางกั้น ควบคู่ไปกับการผลักดันให้มีการเปิดช่องทางการสื่อสารที่ถูกตัดขาดกลับมาใช้งานอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นสายด่วนทางทหารเพื่อป้องกันการปะทะโดยไม่ตั้งใจ หรือการฟื้นฟูสำนักงานประสานงานร่วมสิ่งเหล่านี้คือโครงสร้างพื้นฐานของสันติภาพที่จำเป็นต้องมีก่อนจะก้าวไปสู่ประเด็นที่ซับซ้อนกว่านี้ ในขั้นตอนต่อไปรัฐบาลกำลังทบทวนความเป็นไปได้ในการปลุกชีพโครงการความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่เคยเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งความหวัง อย่างโครงการนิคมอุตสาหกรรมแกซอง และการท่องเที่ยวภูเขาคึมกัง ไม่ได้เป็นเพียงแหล่งรายได้ที่เป็นเงินตราต่างประเทศที่ถูกกฎหมายสำหรับเกาหลีเหนือ ซึ่งดีกว่าการปล่อยให้พวกเขาหาเงินจากช่องทางผิดกฎหมาย แต่ยังเป็นการสร้างกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับสันติภาพขึ้นในฝั่งเกาหลีเหนือ เมื่อมีเจ้าหน้าที่และแรงงานจำนวนมากได้ประโยชน์จากความร่วมมือ ก็จะเกิดแรงต้านภายในต่อการกระทำใดๆที่จะทำลายบรรยากาศของความปรองดอง นอกจากนี้การส่งเสริมการแลกเปลี่ยนระดับประชาชนผ่านการจัดงานรวมญาติที่พลัดพรากหรือการแข่งขันกีฬาร่วมกันจะช่วยทลายกำแพงแห่งความเกลียดชังที่ถูกโฆษณาชวนเชื่อที่สร้างขึ้นมานานหลายทศวรรษ แม้ว่าเจตนาจะแน่วแน่แต่เส้นทางสู่การฟื้นฟูความสัมพันธ์นั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อุปสรรคสำคัญที่สุดคือการตอบสนองของเกาหลีเหนือเองซึ่งยังคงมุ่งมั่นพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ เพื่อเป็นหลักประกันความอยู่รอดของระบอบ การยื่นไมตรีของเกาหลีใต้อาจถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอและอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรองเพื่อเรียกร้องสิ่งที่มากกว่าเดิมยิ่งไปกว่านั้นกำแพงของมาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาติโดยเฉพาะสหประชาชาติและสหรัฐอเมริกายังคงเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อโครงการทางเศรษฐกิจ รัฐบาลของอีแจมยองจึงต้องดำเนินการทูตสองแนวรบคือเจรจากับเกาหลีเหนือไปพร้อมๆกับการโน้มน้าวพันธมิตรอย่างสหรัฐและประสานงานกับผู้เล่นสำคัญอย่างจีนเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศที่เอื้ออำนวย ขณะเดียวกันแรงต้านจากภายในประเทศก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของความท้าทายที่มองข้ามไม่ได้ กลุ่มการเมืองฝ่ายค้านและภาคประชาชนที่ไม่เห็นด้วย ย่อมวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่คือการต่อลมหายใจให้กับระบอบเผด็จการ และอาจเป็นการนำงบประมาณไปสนับสนุนการพัฒนาอาวุธของศัตรูโดยไม่ตั้งใจ การสร้างความเข้าใจและรักษาการสนับสนุนจากสาธารณชนจึงเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่ง แม้ว่าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจของรัฐบาลเกาหลีใต้ภายใต้การนำของอีแจมยอง ในการหันมาดำเนินนโยบายเชิงรุกเพื่อฟื้นสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือถือเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่วางอยู่บนความเชื่อที่ว่าสันติภาพที่ยั่งยืนไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการกดดันและโดดเดี่ยวเพียงอย่างเดียว มันคือความพยายามที่จะเปลี่ยนสมการความขัดแย้งบนคาบสมุทรเกาหลีจากเกมที่ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะไปสู่การแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกัน แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความเสี่ยงและความไม่แน่นอนแต่ก็เป็นก้าวที่จำเป็นที่จะต้องเดิน เพื่อสร้างโอกาสแห่งสันติภาพขึ้นใหม่จากซากปรักหักพังของความไม่ไว้วางใจ และประชาคมโลกก็กำลังจับตามองว่าความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะสามารถนำพาคาบสมุทรเกาหลีไปสู่บทสรุปที่แตกต่างจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาได้หรือไม่